สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างเป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ที่ผมมักจะได้ยินหลายๆคนบ่นให้ฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของหัวหน้าตัวเอง เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้จัดการตัวเอง ซึ่ง ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีทักษะในการที่จะดูแลพนักงานสักเท่าไหร่ พฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ บางคนก็ใช้คำพูดรุนแรงด่านะฮะคือไม่ใช่แค่ตำหนินะฮะคือเรียกว่าด่ากันเลย ด่ากราดกลางวงกลางที่ประชุมบ้าง กลางสถานที่ทำงานทำให้พนักงานมีความรู้สึกแบบเสียหน้ากันไปเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันน่าจะส่ง ผล ให้เกิดเรียกว่าเชิงลบในการทำงานนะครับ มากกว่าที่จะเป็นเชิงบวก หลายๆหัวหน้างานหลายๆผู้จัดการเนี่ยถ้าในอดีตนะฮะได้มีโอกาสเคยคุยกับ ผู้จัดการที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ส่วนหนึ่งเขาจะมองตัวเองว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ผมเป็นคนแบบนี้แหละตรงไปตรงมาคิดยังไงก็ว่าอย่างนั้น ผมก็งงๆว่าไอ้ความตรงไปตรงมานี่มันแปลว่าต้องใช้คำหยาบ มันแปลว่าต้องใช้คำรุนแรง มันแปลว่าต้องสามารถที่จะทำให้อีกคนนึงเสียหน้าไปได้เลยหรือเปล่า ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันสักเท่าไหร่ถูกไหมฮะความตรงไปตรงมาก็คือถ้าใครทำดีก็ดีชมนะครับ แต่ขานี้ไม่เคยชมไหนบอกตรงไปตรงมา แต่ถึงเวลาลูกน้องทำไม่ดีนี่โอ้โหด่ากราด ผมว่าแบบนี้มันเป็นความก้าวร้าวมากกว่าที่จะเป็นความตรงไปตรงมา อันนี้เป็นอันหนึ่งที่หัวหน้าหลายคนมักจะมองว่าด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ของเขาอ่ะมันเลยทำให้เขาสามารถควบคุมดูแลพนักงานได้ ผมไม่เถียงว่าในอดีตอาจจะทำได้ด้วยพฤติกรรมแบบนี้ของหัวหน้าแล้วในอดีตด้วยพฤติกรรมของพนักงาน ซึ่ง ระบบต่างๆเรายังไม่สามารถที่จะเฟ้นหาพนักงานมือดีหรือมีเป็นความสอดคล้องมีวินัยในตัวเองได้นะครับ หัวหน้าก็เลยต้องอาศัย สิ่งเหล่านี้ในการช่วยควบคุมดูแลกระตุ้นให้ลูกน้องทำงาน แต่ในยุคนี้มันอาจจะไม่ใช่ละ อันนี้ท่านผู้ฟังอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ สิ่งที่ผมพบเจอมาค่อนข้างเยอะคือยุคนี้เด็กสมัยนี้ไม่ต้องเด็กอะครับ ขนาด Gen X Gen Y อะครับที่อยู่ในวัยกลางคนแล้ว Gen Z ที่เพิ่งออกมาจากรั้วการศึกษาสถาบันการศึกษาเนี่ยเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครเขาชอบนายที่ตวาดใช้ถ้อยคำรุนแรงนะหรือใช้คำหยาบกันแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเขาเรียนรู้แล้วว่าคนเราอ่ะมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เวลาจะดูแลการทำงานคุณเป็นนายก็จริงแต่ปัจจุบันนี้สังเกตไหมครับ คนที่เป็นนายหรือคนที่เป็น manager มักจะไม่ค่อย วางตัวเป็น manager ส่วนใหญ่คือเป็น manager แต่เพียงในตำแหน่งในองค์กรทำหน้าที่รับผิดชอบทำหน้าที่วางแผนดูแลภาพรวม แต่ในการทำงานร่วมกันเนี่ยผมก็ยังเห็นหลายแห่งนะฮะไอตัวขนาด CEO นะครับยังนั่งปะปนไปกับพนักงานจนบางทีเราเดินเข้าไปในออฟฟิศนี่ไม่รู้เลยว่า CEO นั่งอยู่ตรงไหน คือไม่มีห้องของตัวเองอะทลายห้องไว้เรียบร้อยละแล้วก็นั่งปนอยู่กับพนักงาน แต่งตัวก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย สมัยก่อน CEO ต้องอย่างน้อยต้องใส่สูทมาทุกวัน เดี๋ยวนี้เสื้อยืดเกงยีนเดินเข้ามา คือถ้าพนักงานไม่บอกว่านี่คือ CEO เขาเราก็ไม่ทราบนะครับ ก็จะปะปนอย่างนี้คือให้เกียรติเทียบเท่ากันไม่เอาตำแหน่งมาข่มคนอื่น แต่เราทำงานร่วมกันในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ในองค์กรเดียวกันมากกว่า ส่วนตำแหน่งมีไว้ทำอะไรก็อย่างที่บอกบทบาทที่จะต้องวางแผนควบคุม ถึงเวลาที่ต้องใช้อำนาจ ถึงเวลาที่ต้องใช้ การตัดสินใจบางอย่าง ก็จะวิ่งไปหาตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับ อันนี้น่าจะเป็นบทบาทหน้าที่ของหัวหน้าในยุคสมัยนี้ คือเราไม่สามารถที่จะบอกว่าผมจะด่าลูกน้องแหลกลานอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ในยุคนี้ผมว่าใช้ไม่ค่อยได้ละ อาจจะมีบ้างนะครับในบางโรงงานหรือบางกลุ่มพนักงานที่หัวหน้าอาจจะบอกว่านี่ผมก็คุยปกติกับลูกน้องผมอะไม่เคยใช้ครับไม่เคยใช้ค่ะอะไรกับลูกน้องเลย ส่วนใหญ่ก็ภาษาพ่อขุนรามกันมาตั้งแต่ต้น แต่สังเกตไหมครับว่าหัวหน้าที่เขาใช้คำพูดแบบนี้กับลูกน้อง ถ้าเขามี relationship ที่ดีกับลูกน้องเนี่ย ส่วนใหญ่มันโอเคอยู่แล้วอะผมเคยเห็นนายช่างนะฮะที่เป็น engineer เนี่ยแหละนายช่างเนี่ยก็พูดกูมึงกับลูกน้อง นะครับ บางทีก็ขึ้นเสียงนะครับ มีสรรพสัตว์ต่างๆออกมาจากปาก แต่เขาก็หัวเราะเฮฮากันด้วยภาษาของกลุ่มเขา แต่คำถามคือเขาใช้ภาษาเหล่านี้ในการด่ากันจริง ๆ หรือเปล่า มันไม่ใช่เลย มันคือ relationship ที่ดี แล้วด้วยกลุ่มคนเหล่านี้เขามักจะใช้คำพูดกันแบบนี้ เราก็ใช้แบบนี้ได้ แต่ว่าสุดท้ายเขาใช้คำพูดเหล่านี้มันไม่ได้สร้างความขัดแย้ง มันไม่ได้สร้างความรอยร้าวอะไรต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นในทีมงาน มันไม่เหมือนกับ คนบางคนแต่งตัวดีผูกไทแต่พอถึงเวลาเข้าออฟฟิศแล้วกลายเป็นพฤติกรรมแย่ ลักษณะแบบนี้ผมว่าพนักงานเขาดูออกนะว่าใครมาแบบจริงใจ ใครแบบไม่จริงใจนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้าครับก็คงต้องมีการพัฒนาเรื่องของการดูแลคน ก็คือตัวพนักงานนะให้มากกว่านี้ คือไม่ใช่บอกว่าบทบาทมีแค่เพียงการวางแผนควบคุมนะแล้วก็ทำให้พนักงานทำไม่ได้ตามเป้าหมาย จะทำยังไงล่ะ ก็คือเขาคงต้องดูแลครับ ดูแลในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ ศัพท์ง่ายๆคำเดียวเลยคือเขาก็แคร์แคร์ลูกน้องหน่อย แคร์ภาษาอังกฤษนะครับ CARE เนี่ยนะฮะ จริงๆถ้าเราเอามาเล่นคำสักนิดนึง Care เนี่ยก็คือสมมติว่าเราเล่นตัว C ตัวแรกเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นคำว่า connect อ่ะ คือหัวหน้ากับลูกน้องก็ต้อง connect กัน connect กันในที่นี้ก็คือแต่ละวันเนี่ยหัวหน้าคงต้องมีการทักทายพูดคุยสอบถามทุกสุขของพนักงานแต่ละคนชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีอะไรตื่นเต้นน่าสนุกสนานนะวันหนึ่งนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับตอนเช้าเวลาเจอกันทักทายกันก่อนที่จะเริ่มประชุมบางคนทำงานออนไลน์อยู่บ้านก็ล็อกอินเข้ามาคุยกันก็ได้นะครับเพื่อสร้างความรู้สึกของการเชื่อมโยงนะฮะการ connect กันให้มันมีจุดที่จะเชื่อมกันไปหาลูกน้องของตัวเองในทุกๆวัน ทุกวันถ้าทำนิดๆหน่อยๆนะครับแม้มันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆในแต่ละวันแต่ในการเริ่มต้นวันทำงานเนี่ยผมว่ามันทำให้หัวหน้ากับลูกน้องสามารถที่จะเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้แล้วมันก็เริ่มต้นด้วยความใส่ใจพนักงานเนี่ยครับ ถามทุกสุขเหล่านี้นะฮะอันนี้คือตัว C นะฮะตัวแรกคือ connect ตัวที่2ก็คือตัว A ใช่ไหมฮะจากคำว่า care เนี่ยนะฮะ C แล้วก็ A A เนี่ยขอเป็นคำว่า acknowledge acknowledge ก็คือเวลาที่มีพนักงานเข้ามาพูดคุยขอคำปรึกษาก็ต้องพยายามที่จะใส่ใจรับฟังเขาเปิดใจรับฟังนะฮะคือไม่ใช่แค่ ฟังผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไปแบบนั้นโดยที่ทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยผมเห็นนายหลายคนทีเดียวนะครับเวลาลูกน้องมาขอคำปรึกษาเนี่ยมักจะบอกอ้าวพูดมาสิแล้วตัวเองก็พิมพ์งานไปด้วยนะบางคนก็แชทไปด้วยนะฮะใช้โทรศัพท์แล้วก็กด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 โดยที่ลูกน้องก็พูดพูดพูด ถามจริงๆเหอะทำสองอย่างแบบนี้พร้อมกันเนี่ยมันทำได้จริงหรือ ไม่ได้เลยบางทีเราก็กดโฟกัสไปที่คำพูดที่เราพิมพ์อยู่ลูกน้องก็พูดไปสักพักหนึ่งลูกน้องก็ถามว่าอ้าวพี่ว่าไงอะที่หนูพูดไปพี่ก็หันมาแล้วบอกเอาไหนลองพูดใหม่อีกทีคือถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบเนี้ยผมว่าลูกน้องก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ้าวทำไมนายไม่ใส่ใจเขาไม่ acknowledge เขาเลยนะดังนั้นเวลาลูกน้องเข้ามาคุยด้วยนะครับก็คงต้องหันไปแล้วก็สบตาแล้วก็ใส่ใจให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกน้องพูดกิจกรรมต่างๆที่เราทำอยู่อาจจะต้องวางแล้วก็หันไปใส่ใจเลยครับคือแทนที่จะพิมพ์ไปด้วยฟังไปด้วยไม่ฮะหยุดงานพิมพ์แล้วก็หันไปฟังลูกน้องจริงๆอันนี้คือตัว A นะฮะ acknowledge C แล้ว A แล้วนะครับตัวถัดไปของคำว่า care ก็คือ R นะฮะ R คือ respect ครับ เราควรจะต้องให้การยอมรับพนักงาน respect เขาให้การยอมรับนับถือเขาในฐานะที่เขาเป็นพนักงานที่มีฝีมือทุกคนมีความเก่งในตัวเองถ้าเราในฐานะหัวหน้าสามารถที่จะดึงเอาจุดแข็งของพนักงานออกมาให้เขาใช้ในการทำงานได้แล้วเราก็ยอมรับในฝีมือในจุดแข็งของเขาเนี่ยให้เกียรติในความคิดสร้างสรรค์ให้เกียรติในการแสดงความคิดเห็นของพนักงานไม่ได้มีการโต้แย้งอย่างรุนแรงระหว่างการประชุมหรือทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาด้อยเนี่ยนะฮะแบบเนี้ยผมว่าเรากำลัง respect พนักงานอยู่ นะก็คือพูดง่ายๆเราคงต้องให้เกียรติในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานร่วมกับเราคือไม่ใช่เอะอะอะไรก็ด่ากราดด่าแบบให้เขาเสียเสียหายหายแบบนี้มันไม่ respect คำว่า respect นี่สำคัญนะครับทุกคนต้องการตัวเนี้ยแม้กระทั่งตัวท่านเองในฐานะหัวหน้าผมเคยถามหัวหน้าบางคนที่อารมณ์รุนแรงด่ากราดเนี่ยผมถามว่าแล้วคุณอยากให้หัวหน้าของคุณ treat คุณยังไงเขาตอบเหมือนกันหัวหน้าก็ต้อง respect ผมสิก็ต้องให้เกียรติผมบ้างอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ให้เกียรติลูกน้องเลย พอเราถามคำถามกลับเขาก็จะมักจะใช้เหตุผลอ้างอิงมาว่าก็ลูกน้องนี่ผมก็ต้องมีอำนาจใส่ลูกน้องบ้าง ผมก็อยากจะสวนกลับเหมือนกันว่าท่านนายใส่แบบนี้แล้วอ้างแบบนี้ล่ะคุณจะยอมรับไหมเพราะฉะนั้นคำว่า respect นะครับสำคัญอย่าลืมนะครับตอนนี้3คำแล้วนะครับ connect เชื่อมโยงทุกวัน acknowledge เวลาเขามาคุยด้วยก็ให้ความสำคัญกับเขา respect ก็คือให้การยอมรับให้การยอมรับนับถือในเรื่องของความเป็นมนุษย์ให้เกียรติเขานะครับ CAR ตัวสุดท้ายคือ E นะฮะ E คือ encourage encourage ก็คือเป็นลักษณะของการให้กำลังใจพนักงานในทีมอยู่เสมอ ลูกน้องต้องการหัวหน้านะครับต้องการนายเป็นที่พึ่ง เวลาที่เขาหมดหนทางไม่รู้จะไปไหนดีหรือมีปัญหาในการทำงานเนี่ย คนที่มักจะอยู่ใน สายตาของเขาแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอก็คือตัวหัวหน้าโดยตรงนี่แหละฮะ ดังนั้นสิ่งที่หัวหน้าจะต้องทำให้เห็นคือการให้กำลังใจเขาการสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีในทุกวันทำให้ทีมงานมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคในการทำงานคือไม่ใช่พนักงานทำงานเสียหายหรือทำงานผิดพลาดโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่นายก็ด่าเลยทำให้เขารู้สึกจมดินไปอีกเนี่ยผมว่าแบบนี้มันไม่ encourage นะคนเราเป็นมนุษย์นะครับผิดพลาดกันได้ดังนั้นถ้าเขาผิดครั้งที่1เรายอมรับแล้วก็สอนครั้งที่2โอเคเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณผิดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะนั่นแสดงว่าเราอาจจะต้องมีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันไปกับพนักงานคนนั้นหรือสุดท้ายถ้าพนักงานพัฒนาไม่ได้จริงผมว่ายังไงก็ต้องมีทางออกเพียงแต่ว่าในระหว่างนี้เรา encourage เขามากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ผิดครั้งเดียวก็ด่าแบบสาดเสียเทเสียแบบนั้นไปอันนั้นก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคำว่า care นะฮะ4ตัวเนี้ย C A R E นะฮะทบทวนกันอีกทีหนึ่งคือ C คือ connect นะครับ ก็คือต้องเชื่อมโยงกับพนักงาน acknowledge ก็คือเวลาพนักงานมาคุยด้วยก็คงต้องให้ความสำคัญกับเขาหันมาคุยวางกิจกรรมต่างๆที่เราทำฟังอย่างตั้งใจแล้วก็เข้าใจพนักงานนี่คือ A นะฮะ R ก็คือ respect ให้เกียรติยอมรับในการทำงานของพนักงานบ้างตัวสุดท้าย E encourage ใส่ใจให้กำลังใจนะครับ สร้างแรงจูงใจส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานมีพลังในการทำงานต่อไปเพื่อให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในการทำงานได้นั่นเอง นี่คือ care นะฮะ4คำง่ายๆ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ง่ายสำหรับบางคนที่จะ apply หรือประยุกต์เอา 4 คำนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะกับการบริหารจัดการลูกน้อง ท่านเริ่มต้นง่ายๆก่อนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสทุกตัว อาจจะเริ่มจากคำว่าตัวอะไรฮะตัว C ก่อนก็ได้ connect อย่างน้อยถ้าเราชื่นชมพนักงานใหม่เป็นไม่รู้จะคุยยังไงตอนเช้าทักทายกันก่อนก็ได้ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส connect กันให้ได้ก่อน พอเมื่อไหร่ connect ได้เนี่ยเดี๋ยวมันตามตัวอื่นมันจะตามมาเอง ตัว A ก็จะตามมานะฮะตัว R respect อันนี้อาจจะต้องฝึกนิดนึง จากเคยที่ต้องดุด่าลูกน้อง อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองบ้าง หันมาชมบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ encourage ให้กำลังใจเขาบ้างนะก็ลองหยิบเอาประเด็นเหล่านี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ผมมองว่าในการบริหารจัดการพนักงานในยุคนี้มันต้องแคร์จริงๆ แคร์ในที่นี้ไม่ใช่ spoil หลายท่านอาจจะสงสัยแบบนี้มันคือการ spoil พนักงานผมไม่ใช่นะครับ เรากำลังให้เกียรติคนอีกคนหนึ่งที่เขากำลังสร้างผลงานให้เรา ดังนั้นแคร์นะฮะอย่า spoil เขาผิดก็ว่าผิด เขาถูกก็ว่าถูก เพราะฉะนั้นว่ากันตรงไปตรงมา แต่ความตรงไปตรงมาไม่ใช่เอามาด่ากันตรงๆแบบนั้นนะครับ มันคนละความหมาย ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ